คำว่า มัชฌิมาปฏิปทา ในธรรมจักกัปปวัตตนสูตรมีความหมายว่าอย่างไร ตอบ ทางที่อยู่ระหว่างการทำตนให้ลำบากกับการหมกมุ่นอยู่ในกามสุข ข้อใดมิใช่สาระสำคัญของธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ตอบ การพากเพียรย่อมนำมาซึ่งความสุข หลักธรรมที่เน้นการละชั่ว ทำดี และชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ ตรงกับข้อใดมากที่สุด ตอบ โอวาทปาติโมกข์ บุคคลควรใช้หลักธรรมใดในการดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างสงบสุข ตอบ สังคหวัตถุสี่ ธรรมข้อใดเป็นหลักการที่ดีที่สุดในการมีความสัมพันธ์กับบุคคลอื่น ตอบ พรหมวิหารสี่ การที่จะเรียนหนังสือให้ประสบความสำเร็จด้วยดี ควรมีหลักธรรมหมวดใดเป็นพื้นฐาน ตอบ อิทธิบาทสี่ หลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาคู่ใด ที่มุ่งสั่งสอนให้พุทธศาสนิกชนมีความเสียสละและกระทำกิจการได้สำเร็จ ตอบ สังคหวัตถุสี่และอิทธิบาทสี่ จริยธรรมข้อใดที่บุคคลไม่ปฏิบัติตามแล้วมีผลเสียต่อสังคมมากที่สุด หิริโอตตัปปะ ข้อใดคือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกพ่อแม่ว่าเป็นพรหมของลูก ตอบ เป็นผู้เลี้ยงดูลูก พ่อแม่ที่ได้ชื่อว่าเป็นพรหมของบุตร นั้นเพราะมีจริยธรรมข้อใดเป็นแนวปฏิบัติ ตอบ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา หลักธรรมข้อใดของศีลห้าในศาสนาพุทธที่ตรงกับหลักธรรมในศาสนาอื่นมากที่สุด การไม่ลักขโมย ลูกบางคนเกิดมารักษาวงศ์ตระกูลไว้ได้ในระดับที่พ่อแม่รักษา เรียกว่าอย่างไร ตอบ อนุชาตบุตร การให้ทานตามคำสอนของพระพุทธศาสนามีจุดประสงค์หลักเพื่ออะไร ตอบ ชำระความโลภในใจ บรรดาสิ่งที่เกื้อกูลให้คนได้รับความสำเร็จ ข้อใดสำคัญที่สุด ตอบ ตั้งตนไว้ชอบ ผู้ปกครองประเทศที่มีเล่ห์เหลี่ยม ฉ้อราษฎร์บังหลวง ขาดทศพิธราชธรรมในข้อใด ตอบ อาชวะ ข้อใดไม่ใช่ความหมายของศรัทธาในพุทธศาสนา ตอบ ความเชื่อมั่นในความเป็นอมตะของวิญญาณที่ต้องคอยรับผลกรรม นายไก่อยากได้รถคันใหม่ และซื้อรถคันใหม่ แต่ไม่ขับรถ เพราะกลัวรถถูกขโมย ชนิดของเหตุที่เกิดทุกข์ของนายไก่ได้แก่ข้อใด ตอบ กามตัณหาและภวตัณหา ข้อความใดจัดเป็นภวตัณหา ตอบ อยากเป็นรัฐมนตรี ข้อใดคือความหมายที่ถูกต้องที่สุดของศีลในพุทธศาสนา ตอบ การไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น การคอร์รัปชันเกิดจากการขาดคุณธรรมประการใดเป็นสำคัญ ตอบ ความซื่อสัตย์สุจริต คำสอนครั้งสุดท้ายของพระพุทธศาสนา สรุปเป็นเรื่องเดียวกันคืออะไร ตอบ สอนให้พระภิกษุทั้งหลายให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าหมายความว่าอย่างไร มนุษย์มีศักยภาพสามารถรู้ความจริงของธรรมชาติได้ สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้ชาวพุทธพัฒนามากที่สุด ตอบ เหตุผลและปัญญา หน้าที่ที่สำคัญที่สุดของพุทธศาสนิกชนคือข้อใด รักษาศีล ข้อใดคือศาสดาที่พระพุทธเจ้าระบุให้เป็นตัวแทนหลังจากเสด็จปรินิพพาน พระธรรมวินัย พระธรรมวินัยที่รวบรวมไว้ก่อนการสังคายนาครั้งที่ 5 ใช้วิธีการใด ตอบ มุขปาฐะ การสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งใด เริ่มจารึกเป็นลายลักษณ์อักษรภาษาบาลีและธรรมที่ใด ตอบ ครั้งที่ 5 ที่ศรีลังกา หลักธรรมของพระพุทธศาสนาล้วนๆ โดยไม่มีองค์ประกอบเรื่องบุคคล สถานที่ และเวลา อยู่ในคัมภีร์ใด ตอบ พระอภิธรรม คัมภีร์ใดของพุทธศาสนาที่อธิบายเฉพาะหลักธรรม โดยไม่กล่าวถึงบุคคลหรือเหตุการณ์ต่างๆ ตอบ พระอภิธรรมปิฎก ถ้าต้องการศึกษาหลักธรรมของพระพุทธศาสนาโดยไม่ต้องสนใจเรื่องบุคคล สถานที่ และเวลาสามารถศึกษาได้จากคัมภีร์ใด ตอบ พระอภิธรรม กรานกฐินหมายถึงข้อใด การที่สงฆ์ตัดเย็บจีวรแล้วมอบหมายให้พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งครองจีวรดังกล่าว เวสสันดรชาดกให้แนวคิดสำคัญในเรื่องใด ทานบารมี สมาธิที่พระพุทธศาสนาสอนคืออะไร การตอบการกำหนดลมหายใจเข้าออก เพื่อให้ใจจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การฝึกฝนตนเพื่อให้เกิดปัญญาตามคำสอนของพระพุทธศาสนามีความหมายตรงกับข้อใด การฝึกจิตให้ฉลาดสามารถรู้เท่าทันความจริงของโลกและชีวิต ในวันอาสาฬหบูชา พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเทศนาในเรื่องใด ตอบ มัชฌิมาปฏิปทาและอริยสัจสี่ โอวาทปาติโมกข์ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่พระอรหันต์ 1,250 รูป ในวันเพ็ญมาฆะนั้น เป็นหลักธรรมที่เน้นการละชั่วทำดีและชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ การรู้เห็นอย่างไรจึงเรียกว่า ดวงตาเห็นธรรมในคำสอนของพระพุทธศาสนา ตอบ เห็นว่าสิ่งใดมีการเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมมีการดับไป วันอัฐมีบูชา มีสาระสำคัญให้ชาวพุทธพึงยึดถือหลักธรรมที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องใด ตอบ ความไม่ประมาท ข้อใดคือความหมายของคำว่า วันมหาปวารณา ตอบ วันที่พระสงฆ์ให้โอกาสครั้งสำคัญในการว่ากล่าวตักเตือนกันได้ หลักสำคัญของการปวารณาของสงฆ์ในวันออกพรรษานั้นคืออะไร ตอบ ให้โอกาสตักเตือนกันและกัน ข้อใดคือจุดมุ่งหมายที่สำคัญที่สุดของการอุปสมบทในพุทธศาสนา ตอบ รู้จักสำรวมกาย วาจาใจ เพื่อให้เกิดสมาธิและปัญญา ข้อใดเป็นธรรมปฏิสันถารในการต้อนรับแขก ตอบ การยกมือไหว้ทักทาย ข้อใดเป็นกุศลพิธี ตอบ การเวียนเทียน ศาสนาพิธีใด ไม่มีการเจาะจง พระภิกษุผู้รับ ตอบ ถวายสังฆทาน ศาสนาพิธีใดเป็นเรื่องของพระสงฆ์ล้วนๆ ไม่มีฆราวาสเกี่ยวข้อง พิธีปวารณา การรู้แจ้งในอริยสัจสี่สัมพันธ์กับสติปัฏฐานข้อใด ตอบ ธรรมานุปัสสนา วิธีคิดแบบสามัญลักษณะคือการคิดแบบใด ตอบ ไตรลักษณ์ ในแนวทางพุทธศาสนาเราจะสร้างคุณภาพชีวิตได้อย่างไร ตอบ มีสติ มีสมาธิ และปัญญา ในแนวทางพระพุทธศาสนา เราสามารถพัฒนาตนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้อย่างไร ตอบ ยึดไตรสิกขาในการดำเนินชีวิต บุคคลใดเตรียมตัวเพื่อการบริหารจิตได้ดีที่สุด ตอบ กล้ามีศรัทธาตัดความวิตกกังวล ตามหลักศาสนาพราหมณ์ฮินดู อะไรเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิต ตอบ โมกษะ ข้อใดไม่ตรงกับปรมาตมัน ตอบ โมกษะ การบรรลุโมกษะของศาสนาฮินดูคืออะไร ตอบ การได้กลับไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้เป็นเจ้า โมกษะในศาสนาฮินดูหมายถึงอะไร ตอบ วิญญาณบริสุทธิ์ไม่เวียนว่ายตายเกิด การทำลายล้าง การสร้าง และคุ้มครองโลก กับจักรวาลเป็นบทบาทของเทพองค์ใดในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ตอบ พระตรีมูรติ ข้อใดที่กล่าวถึงลัทธิตรีมูรติของศาสนาฮินดูถูกต้องที่สุด ตอบ พระพรหมสร้างสรรค์ พระวิษณุบำรุง เลี้ยงดู พระศิวะทำลาย การนับถือพระเจ้าในศาสนาพราหมณ์แตกต่างจากการนับถือพระเจ้าในศาสนาคริสต์และอิสลามในเรื่องใด ตอบ พระเจ้าในศาสนาพราหมณ์มีมากกว่าหนึ่งองค์ อาสมสี่ของพราหมณ์ฮินดูมีไว้เพื่ออะไร ตอบ เพื่อเป็นวิถีชีวิตตั้งแต่เกิดจนตาย หลักอาสมสี่ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูได้แก่ข้อใด ปฏิบัติตามขั้นตอนของชีวิตสี่ขั้น คำสอนเรื่องอาสมสี่สำคัญอย่างไร ตอบ ทำให้รู้ว่าชีวิตนี้มีหน้าที่อย่างไร สัญญาสีเป็นบุคคลประเภทใด ตอบ ผู้สละเรือน ออกจาริกมุ่งสู่ธรรมชั้นสูงสุด อรชร เรียนจบการศึกษาเมื่ออายุ 25 ปี บิดาให้แต่งงานแล้วส่งไปคุมโรงงานชาในศรีลังกา 10 ปี อรชรมีชีวิตอยู่ในลำดับขั้นตอนใด ตอบ คฤหัสถ์ ข้อใดคือเป้าหมายชีวิตตามอุดมคติของศาสนาคริสต์ ตอบ การมีชีวิตนิรันดร์ในดินแดนพระเจ้า จุดมุ่งหมายสูงสุดในศาสนาคริสต์คือเรื่องใด ตอบ การไปรวมกับพระเจ้า พระเยซูทรงสอนคริสตศาสนิกชนของพระองค์อย่างชัดเจนในเรื่องใด ตอบ ความรักและความเมตตา ข้อใดคือหลักธรรมสำคัญของคริสตศาสนา ตอบ ความรัก เหตุผลสำคัญที่สุดที่ศาสนาคริสต์ได้รับการยอมรับว่าเป็นศาสนาแห่งความรัก คือข้อใด ตอบ มนุษย์ทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้า จึงควรรักกันเหมือนพี่น้อง หลักธรรมที่สำคัญของศาสนาคริสต์ประกอบกันในข้อใดมากที่สุด ตอบ จงรักพระเจ้า รักมนุษยชาติ เสียสละ ให้อภัย หลักคำสอนที่เป็นหัวใจของศาสนาคริสต์ที่สำคัญที่สุดคือข้อใด ความรักต่อพระเจ้าและต่อเพื่อนมนุษย์ ปรัชญาในคำสอนของพระเยซู เรื่องใดเป็นหลักธรรมที่สำคัญที่สุด ตอบ ความรักในเพื่อนมนุษย์ แนวคิดข้อใดที่สอดคล้องกับคำสอนในศาสนาคริสต์อย่างครบถ้วน ตอบ รักพระเจ้า ตนเองและเพื่อนบ้าน ความรักตามคำสอนของศาสนาคริสต์หมายความว่าอย่างไร มนุษย์ทุกคนในโลกล้วนเป็นพี่น้องเรา ตามหลักศาสนาคริสต์ ความศรัทธาในพระเจ้าแสดงออกในรูปแบบใดมากที่สุด การมีความรักในเพื่อนมนุษย์ พระเยซูสอนว่า จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง เพื่อนบ้านในที่นี้หมายถึงอะไร มนุษยชาติทั้งมวล ข้อใดเป็นคำสอนที่สำคัญที่สุดที่พระเยซูทรงประกาศแก่ปวงชน ตอบ จงรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง ความรักที่ศาสนาคริสต์สอนตรงกับข้อใดมากที่สุด ตอบ ข่มใจไม่โกรธ รถคันข้างหลังที่ตะโกนด่าเรา เพราะเราขับรถช้า บอกตนเองว่าเขาไม่รู้ว่าเราเพิ่งหัดขับรถ เขาจึงด่าเรา การสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนของพระเยซู แสดงถึงความยึดมั่นในหลักธรรมของศาสนาคริสต์ข้อใด ตอบ ความรัก การสิ้นพระชนม์ของพระเยซูโดยถูกตรึงไม้กางเขนแสดงถึงอะไร ตอบ การเสียสละชีวิตเพื่อไถ่บาปให้มนุษย์ ความหมายสำคัญของกางเขนในศาสนาคริสต์คืออะไร ตอบ ความรักต่อพระเจ้าและเพื่อนบ้าน ทำไมการให้อภัยจึงเป็นสิ่งที่ดีตามคำสอนของศาสนาคริสต์ ตอบ เพราะการให้อภัยเป็นการแสดงความเข้าใจเพื่อนมนุษย์ว่าคนที่ทำร้ายเราทำเช่นนั้นเพราะเขาไม่รู้ ทำไมศาสนาคริสต์จึงสอนว่าเราควรให้อภัยต่อคนที่กระทำความชั่วต่อเราและต่อสังคม ตอบ การให้อภัยก็คือความรักนั่นเอง คำสอนเรื่องอาณาจักรของพระเจ้าในศาสนาคริสต์สามารถเข้าถึงได้ด้วยวิธีใด ตอบ ด้วยการมีศรัทธาอย่างมั่นคง ตามทัศนะของศาสนาคริสต์ เหตุใดมนุษย์จึงมีลักษณะที่จะทำความชั่วได้ เพราะมนุษย์มีจิตใจอ่อนแอ ในศาสนาคริสต์ การที่พระเจ้าสร้างมนุษย์และให้เสรีภาพไว้ด้วย หมายความว่าอย่างไร ตอบ พระเจ้าต้องการให้มนุษย์รู้ค่าของความดีความชั่วเอง ความหมายใดที่ใกล้เคียงกับคำว่าอาณาจักรพระเจ้าในศาสนาคริสต์มากที่สุด ตอบ สภาพจิตใจที่บริสุทธิ์ของบุคคล บาปกำเนิด ในศาสนาคริสต์หมายถึงอะไร ตอบ บรรพบุรุษของเราทำพฤติกรรมไม่ดีไว้ เราจึงได้รับผลไปด้วย หลักคำสอนเรื่องพระตรีเอกานุภาพ หมายถึงข้อใด ตอบ มีพระเจ้าองค์เดียวแต่ปรากฏเป็นสามบุคคล